สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ โดนเต็มๆ โดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอล ตามไล่ล่าสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ที่กำลังขับรถและอยู่ในฐานที่มั่น ดับสยองคารถและคาฐาน และกองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและฐานที่มั่นใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลบุกถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาต่อเนื่องใส่ไม่ยั้ง และออกมาพูดแล้ว อิสราเอลออกมาพูดแล้วในกรณีที่เฮลิคอปเตอร์ของประธานาธิบดีอิหร่านร่วงตกจนทำให้เสียชีวิตดับยกลำอิสราเอลพูดไว้แบบนี้ เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสฮิซบอลเลาะห์และอิหร่านหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับตามกวาดล้างและทำลายล้างกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์เพื่อนรักฮามาสและลูกน้องของอิหร่านอย่างต่อเนื่องนะครับ ถึงแม้ว่าฮิซบอลเลาะห์จะสูญเสียผู้นำประเทศอิหร่านที่เป็นลูกพี่ของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์และฮามาสไปนะครับ แต่งานนี้กองทัพอิสราเอลก็ไม่หยุดทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและฮิซบอลเลาะห์นะครับ โดยจากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลได้ส่งโดรนโจมตีและเครื่องบินรบเทพนะครับถล่มโจมตีไล่ล่าสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ลูกน้องอิหร่านนะครับที่ขับรถมาอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศเลบานอนนะครับ และสุดท้ายก็ถูกถล่มโจมตีด้วยโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลและเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลที่ยิงระเบิดและจรวดนะครับโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ซัดตึมใส่ไม่ยั้งถึงแม้ว่าจะขับรถหนีไปอย่างเร็วนะครับพี่น้องแต่สุดท้ายก็ชะตาขาดนะครับถูกโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลยิงถล่มใส่ไม่ยั้งจนทำให้ดับสยองคารถเลยทีเดียวและยังมีกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ที่ประจำการอยู่ในตึกฐานที่มั่นต่างๆนะครับงานนี้ก็ไม่รอดพ้นจากเงื้อมือของระเบิด JDAM ของกองทัพอิสราเอลนะครับที่ได้กำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ใส่ไม่ยั้งซัดตึมซัดตึมอย่างต่อเนื่องแบบนี้ดับสยองคาตึกไปเลยทีเดียวนะครับพี่น้องโดยงานนี้กองทัพอิสราเอลได้รายงานไปว่ากองทัพอิสราเอลนั้นได้ส่งเครื่องบินรบเทพและโดรนโจมตีบริเวณตึกฐานที่มั่นรวมถึงยานพาหนะของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ในพื้นที่เมืองเมอันจาบันทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนเมื่อไม่นานมานี้นะครับตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้และกองทัพอิสราเอลกล่าวว่ากองกำลังปืนใหญ่ก็มีส่วนร่วมในการโจมตีครั้งนี้ด้วยนะครับโดยกองกำลังปืนใหญ่กองพลที่ 91 ของกองทัพอิสราเอลตรวจพบฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ดังกล่าวในตำแหน่งที่ใช้การยิงมีการยิงจรวดใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับทำให้ถูกกระสุนปืนใหญ่ของกองทัพอิสราเอลหล่นใส่หัวไปเต็มๆจนทำให้ดับสยองคาที่ไปเลยนะครับโดยก่อนหน้านี้กองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าได้ส่งเครื่องบินรบเทพโจมตีคลังอาวุธของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ในเมืองนากูราด้วยนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้และกองทัพอิสราเอลกล่าวเพิ่มเติมว่ามีการระเบิดอย่างรุนแรงบริเวณที่กองทัพอิสราเอลโจมตีตึกอาคารแห่งหนึ่งนะครับของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนซึ่งชี้ว่า มีอาวุธยุทโธปกรณ์ของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์รวมถึงกระสุนเก็บไว้ที่นั่นนะครับจึงทำให้ระเบิดอย่างรุนแรงแบบนี้นี่เองนะครับพี่น้องงานนี้ก็ส่งกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากนะครับและอาวุธยุทโธปกรณ์ของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ถูกกำจัดจำนวนมากจากการที่กองทัพอิสราเอลยิงได้แม่นแบบนี้นะครับพี่น้องแม่นเหมือนจับวางเลยจริงๆส่งกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ดับเกลื่อนดับสยองเป็นปุ๋ยในดินแดนของเลบานอนตอนใต้ต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮิซบอลเลาะห์เองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลระเบิดถล่มทลายตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่เป็นเครือข่ายวงใต้ดินซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งเลยนะครับพี่น้องรวมถึงฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่ฉนวนกาซาโดยฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าได้ระเบิดทำลายเครือข่ายวงใต้ดินและฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในทางตอนใต้ของฉนวนกาซาในพื้นที่เมืองไซตุนนะครับที่มีฉากการสู้รบที่ระเบิดเป็นวงกว้างแบบนี้นะครับพี่น้องซัดตึมแบบนี้เสียดายที่เป็นภาพขาวดำนะครับพี่น้องถ้าเป็นภาพสีคงจะสะใจกองเชียร์น่าดูนะครับเพราะว่ากองเชียร์นั้นก็จ้องจะดูความเสียหายของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับเพราะว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปปิดชีพประชาชนผู้บริสุทธิ์นะครับสิ่งที่ชาวโลกไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับแต่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสกระทำลงไปแล้วก็ต้องรับเวรกรรมที่ตนเองทำขึ้นนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็อาสามาเป็นเวรเป็นกรรมให้กับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับมาเป็นกรรมตามสนองให้กับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเพื่อล้างแค้นให้กับชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยที่ถูกสังหารหมู่ไปในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาจึงนำมาสู่การกวาดล้างครั้งใหญ่เหล่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องซัดตึมซัดตึมอย่างต่อเนื่องด้วยอาวุธหนักที่มีนะครับรวมถึงการระเบิดทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสแบบนี้และในฉากการสู้รบนี้ก็เกิดขึ้นในเมืองไซตุนนะครับทางตอนใต้ของฉนวนกาซาคาดว่าอุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้รวมถึงฐานที่มั่นไม่สามารถให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้เป็นฐานก่อการร้ายหรือซ่องสุมยุทโธปกรณ์ได้ต่อไปนะครับโดยไปเต็มสักขนาดนั้นและคาดว่าถ้ามีฮามาสอยู่ในเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้ไม่น่ารอดแน่นอนนะครับโดนซัดตึมซัดตึมไปสักขนาดนี้ไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือโยวานต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลปฏิบัติการทางทหารถล่มกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองราฟาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยใช้อาวุธประจำกายที่มีปืนกลปืนเล็กยาวปืนเล็กสั้นรวมถึงระเบิดขว้างและยานเกราะรถถังนะครับในการกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้หายไปจากแผนที่โลกโดยเร็วที่สุดและเพื่อช่วยเหลือตัวประกันที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปเพื่อยังมีชีวิตรอดอยู่นะครับพี่น้องซึ่งกองทัพอิสราเอลก็บุกไปและวิเคราะห์ไปนะครับว่าฮามาสน่าจะอยู่ตรงไหนนะครับและเมื่อได้พิกัดที่ชัดเจนก็ได้เข้าตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากต่อไปนะครับในฉนวนกาซาด้วยอาวุธประจำกายที่พวกเขามีนะครับเพื่อให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสรับกรรมตามสนองที่ตัวเองก่อไว้นะครับงานนี้กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยงนะครับที่นำตัวเองมารบในพื้นที่ฉนวนกาซาที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสจ้องจะเล่นงานอยู่แต่กองกำลังภาคพื้นดินเหล่านี้ก็สู้ไม่ถอยนะครับเพื่อกำจัดภัยคุกคามที่มีจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไม่ให้มาเล่นงานประเทศอิสราเอลหรือช่วยเหลือตัวประกันที่ฮามาสจับกุมตัวไป ให้กลับมาสู่อ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พวกเขาให้ได้ต่อไปนะครับและจากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลก็ระบุว่าสามารถปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้หลายคนด้วยกันนะครับในช่วงวันที่ผ่านมาแต่เสียดายที่ยังไม่พบตัวประกันนะครับพี่น้องและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่ประเทศอิสราเอลของนายเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนะครับได้ออกมาพูดแล้วนะครับหลังจากที่มีเหตุการณ์ที่เฮลิคอปเตอร์ของประธานาธิบดีของประเทศอิหร่านนะครับที่เป็นคู่ขัดแย้งกับอิสราเอลอยู่พักหนึ่งนะครับพี่น้องร่วงตกในพื้นที่ชายแดนอิหร่านอาเซอร์ไบจานจนทำให้คณะประธานาธิบดีของอิหร่านนั้นเสียชีวิตดับยกลำไปเลยนะครับและมาวันนี้ทางประเทศอิสราเอลก็ได้ออกมาพูดแล้วนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวที่หลายฝ่ายอาจมองว่าอิสราเอลมีส่วนร่วมหรือเปล่านะครับพี่น้องโดยอิสราเอลนะครับก็ได้ออกมาพูดว่าอิสราเอลปฏิเสธไม่เกี่ยวข้องกับเฮลิคอปเตอร์ตกของประธานาธิบดีอิหร่านที่ทำให้ประธานาธิบดีอิหร่านเสียชีวิตพร้อมคณะโดยทางเจ้าที่อิสราเอลนะครับประกาศว่าอิสราเอลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกที่ทำให้ประธานาธิบดีอิบราฮิมไลซีประธานาธิบดีแห่งอิหร่านนั้นเสียชีวิตพร้อมคณะไปนะครับซึ่งประธานาธิบดีอิหร่านอิบราฮิมไลซีคนนี้ถือว่าเป็นมือเชือดแห่งเตหะรานว่าอย่างนั้นเลยนะครับพี่น้องแต่ก็มาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุของเฮลิคอปเตอร์ตกในครั้งนี้นะครับโดยอุบัติเหตุดังกล่าวนั้นก่อให้เกิดกระแสคาดเดาต่างๆนะครับนานาเกี่ยวกับสาเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกซึ่งนักทฤษฎีหลายคนชี้ว่าอิสราเอลเป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าวเนื่องจากขณะนี้อิสราเอลทำสงครามในกาซากับกลุ่มติดอาวุธฮามาสที่มีรัฐบาลอิหร่านหนุนหลังนะครับและความขัดแย้งนี้ก็ปะทุรุนแรงขึ้นเมื่ออิสราเอลและอิหร่านปะทะกันด้วยโดรนและขีปนาวุธเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับแม้ทางอิสราเอลไม่ได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการนะครับว่าพวกเขาไม่ได้ทำแต่เจ้าหน้าที่อิสราเอลที่ไม่ประสงค์ระบุนามออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ว่าอิสราเอลมีส่วนเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกของประธานาธิบดีอิหร่านในครั้งนี้นะครับโดยเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลได้เผยไว้กับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่าเราไม่ได้ทำนะครับแต่อย่างไรก็ตามอิหร่านยังไม่ออกมาให้รายละเอียดใดๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับ และไม่ได้ให้คำอธิบายเพิ่มเติมนอกเหนือจากเหตุผลด้านสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับพี่น้องงานนี้อิสราเอลก็ได้ออกมาปฏิเสธนะครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ท่านผู้ชมจะเชื่อไหมครับพี่น้องว่าอิสราเอลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไปขอบคุณมากๆครับ